รัฐบาลเปิดจุดให้บริการพี่น้องประชาชนทั้งกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน และกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงทะเบียน โดยมีการกำหนดสถานที่จุดให้บริการหรือเรียกหรือเราเรียกว่าการเข้าไปติดต่อด้วยตนเองหรือว่า walk in เข้าไปสอบถามข้อมูล แล้วก็การรับการลงทะเบียนโครงการ Digital Wallet นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ไหนได้บ้าง ต้องบอกว่ากลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนให้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการไม่มีโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีที่ไหนบ้าง หนึ่ง ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ผู้ใหญ่บ้านกำนัน หรือว่าในส่วนของอสมลงทะเบียนได้หมดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารออมสิน กรุงไทย และธกสทุกสาขาทั่วประเทศใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ นี่คือ